รางวัลสุดพิเศษสำหรับคุณนะคะ ก่อนอื่นมันก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนเลยที่ support กันตลอดมา ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา แล้วก็สำหรับใครที่สนใจปรึกษาดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ เอ่อ สำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องเฟิร์สก็แปะช่องทางไว้ข้างใต้คลิปแล้ว หรือว่าจะกด super thank ให้เฟิร์สก็ได้นะคะ โอเค เรามาเริ่มจากเช็ค energy ไม่ใช่สิ เช็ค เอ่อ เลขที่เกี่ยวข้องลัคนาราศีที่เกี่ยวข้อง แล้วก็เลข แล้วก็วันที่เกี่ยวข้องนะคะ จากไพ่ Card of Time กัน ภูมิแพ้มาอีกแล้วค่ะทุกคน <laughs> รู้สึกว่าจะเป็นเรื้อรังแล้วช่วงนี้ คือแบบเฟิร์นไม่ค่อยอยากกินยาบ่อยๆเนาะ ก็เลยแบบจะต้องปรับการนอนหรืออะไรเงี้ย อาจจะต้องออกกำลังกายเพิ่ม เพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกายมาหลายเดือนมากทุกคน โอเคมา ใบแรกนะคะ เก้า สิบ แปด ราศีสิงห์ เลขห้า ราศีเมถุนเลขสาม ราศีพฤษภเลขสอง วันพุธเลขสี่ เลขสาม ราศีตุลเลขเจ็ด แล้วก็เลขสี่ค่ะ ไม่ตรงไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปฟังพลังงานจากไพ่ทาโร่กันนะคะ วันนี้ใช้เป็นไพ่ The Rising Tarot หรือว่า เซียร่านั่นเอง เพื่อตั้งชื่อให้เขานะคะ Energy ในช่วงนี้ทุกๆคนเป็นยังไงกันบ้างคะ พลังงานเป็นยังไงกันบ้าง ไหนมาดูซิพลังงานของทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ใบแรก ว้าว The Star โอ้โห Energy คือดีมาก คือแพรวพราว แพรวพราว มีความแบบสดใส มีความแบบอบอุ่นนะ แสงจากดวงดาวอันอบอุ่น แล้วก็มีการเชื่อมต่อกับพลังจักรวาล เหมือนตัวคุณเองอะเวลาที่คิดอะไรหรือว่ากำลังกังวลสงสัยอะไร คุณมักจะได้คำตอบง่ายๆเสมอ อืม แต่ว่า เอ่อ เฟิร์นไม่รู้นะ พลังงานที่ เดี๋ยวเราลองเปิดเพิ่มก่อน เออ แต่ว่าจะบอก จะอธิบายเพิ่มว่า ช่วงที่เรากังวลหรือเครียดมากๆอะ เรามักจะไม่ได้คำตอบเลยเดี๋ยวนั้นนะคะ มันจะเป็นช่วงที่แบบจิตเราว่างๆ อืม หรือว่าอยู่กับความเงียบอะไรเงี้ย หรือว่าทำอะไรเพลินๆอะไรเงี้ย แล้วอยู่ดีๆคำตอบนั้นมันก็จะมาเอง หรืออาจจะมาผ่านโซเชียลต่างๆ เพลง เอ่อ เอ่อ อะไร คลิปต่างๆก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของความหวัง อืม เหมือนตอนเนี้ยคุณ เขาเรียกอะไร ดำ- ดำเนินชีวิตด้วยความหวังอะ แต่ไม่ใช่ความคาดหวังนะ ความหวังกับความคาดหวังมันคนละอย่างกัน ความหวังมันเป็น positive เฟิร์สว่านะ แต่ความคาดหวังมันค่อนข้างที่จะแบบ negative ไหม เออ มันจะออกออกไปแนวแนว negative เนาะ ถ้าเกิดไม่ได้อะ ถ้าเกิดไม่ได้ตามที่คาดหวัง เราอาจจะแบบทุกข์ใจกับมันได้ ว้าว The Hierophant นะคะ เป็น energy ที่มีความศรัทธาแรงกล้า เหมือนตัวคุณเองรู้แล้วว่าอะไรคือที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ แล้วก็มีความศรัทธาหนึ่งเลยคือศรัทธาในตนเอง แล้วก็ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของ Divine เป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอย support เกื้อหนุนคุณอยู่เสมอด้วย ในระหว่างเนี่ยเส้นทางที่คุณเลือกเดินนะ ปัจจุบันเนี้ยนะคะ คุณไม่ได้เดินทางคนเดียวแน่นอน คุณได้รับการ support อยู่ในทุกๆแบบ ทุกๆเวลาก็ได้นะ อืม ทุกๆเวลา ทุกๆช่วง ทุกๆช่วงที่คุณยากลำบาก แล้วก็สามไม้เท้าค่ะ เป็น energy ที่มีความแบบ ฉันพร้อมแล้ว ฉันไม่กลัวสิ่งใดแล้วตอนเนี้ย เอ่อ อะไรก็มาเถอะ เออ ฉันพร้อมที่จะผจญภัยไม่ว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไง อืม พร้อมที่จะโต้คลื่นเห็นไหม มีผู้หญิงยืนหันหลังถือเซิร์ฟอยู่ แล้วข้างหน้าน่าจะเป็นเหมือนแบบทะเลอันกว้างใหญ่ เป็นคลื่นที่กำลังแบบซัดสาดเข้ามา พร้อมที่จะกระโดดลงไปแล้วนะคะ เป็นไพ่ของความแบบการผจญภัยครั้งใหม่กำลังเริ่มต้นขึ้น Knight of Pentacles เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เป็นช่วงของการขับเคลื่อนสิ่งต่างๆ การเริ่มต้นธุรกิจ การเริ่มไปสักพักหนึ่งแล้วก็ได้นะคะ เหมือนแบบอยู่ในช่วงของการทำธุรกิจหรือเกี่ยวกับการเงินก็ได้ แต่ว่าไพ่ใบนี้เฟิร์สรู้สึกว่าเขาจะบ่งบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นคนที่เหมือนคุณไปช้า คุณไม่ได้แบบแคร์สื่อ ใครจะรีบ ใครจะเร่งไปก่อนเลย เออ แต่ฉันเนี่ยขอไปในเวของฉันไปเรื่อยๆ ช้าแต่มั่นคง ช้าแต่แบบฐานมันแข็งแรงดีกว่า มันแบบ มันไม่มั่นคงแล้วมันแบบพังลงมาง่ายๆ ดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ อุ้ย ขออภัยค่ะ โอ๊ยไพ่ตก สับแรงไปหน่อยทุกคน ใบนี้เหมือนอยากออกมา หกถ้วย Inner Child การทำ Inner Child หรือว่าการที่ช่วงนี้คุณรู้สึกว่าแบบอยากนั่งทบทวนตัวเอง ทบทวนสิ่งต่างๆ หรือการได้พบปะกับคนในอดีตก็ได้นะ คนที่ไม่ได้เจอนานในช่วงนี้แบบรู้สึกว่าเป็น energy ของความอบอุ่นก็ได้ ของการแบบการนึกถึงอะไรในวัยเด็กก็ได้ค่ะ หนึ่ง ดาบ Ace of Swords ปัญญาเกิด อืม ใบเนี้ยเป็นไพ่ของสติปัญญาของปัญญาญาณ เหมือนมีการคิดไตร่ตรองทบทวนสิ่งต่างๆ รู้สึกว่าคุณได้ตัดสินใจได้แล้วอะ อืม มันเป็นพลังงานที่แบบใช้สติปัญญาในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ในเรื่องราวต่างๆ ในสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยปัญญาของตนเอง ก่อนหน้านี้อาจจะมีการแบบเขาเรียกอะไรคิดวกวนก็ได้นะ ดูจากเนี่ยเห็นไหม เป็นบันได อืม เป็นบันไดที่แบบเหมือนมีความแบบไตร่ตรองเข้าไปในส่วนลึกของสมองก็ได้ หรือว่าจิตใจก็ได้ หรือสัญชาตญาณก็ได้นะคะ สติปัญญามันก็ได้หมดเนาะ Knight of Cups นะคะ เป็น energy ของครูบาอาจารย์ เป็น energy ของคนที่มีสภาวะอารมณ์ที่สมดุลมากๆ เป็นคนสุขุม แล้วก็ส่วนมากจะมีคนที่แบบชอบมาปรึกษาคุณ เพื่อนๆ หรือใครใดๆก็ตาม มักจะมาขอคำปรึกษาจากคุณ ขอคำแนะนำจากคุณนะคะ เป็นพลังงานของครูบาอาจารย์ได้เลย แล้วก็ Queen เหรียญนะคะ Queen เหรียญก็ energy ของ เอ่อ จะพูดไปแนวไหนดี เป็น energy ที่มีความสงบ มีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะเป็น perfectionist แต่ใบเนี้ยเฟิร์สรู้สึกถึงความเย็น ถึงความอบอุ่น ถึงความสงบ ถึงความอุดมสมบูรณ์ที่เกิดขึ้น อืม ส่วนแบบในเรื่องของเงินเอาจริงๆแบบ มีความมั่นคงและต่างจากใบนี้เนาะ ใบนี้เนี่ยเขากำลังขับเคลื่อน น่าจะมีหลายพลังงานที่เข้ามาฟัง อืม ตัวคุณเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่แบบ หัวธุรกิจก็ได้นะคะ ในเรื่องของการเงิน อุ้ย ห้าไม้เท้า แล้วก็ ว้าว Hermit โอเค ใต้สำรับเป็นอะไร Devil อู้ แต่มีนะ มีบางพลังงานที่แบบเหมือนกำลังต่อสู้กับตนเองอะ ต่อสู้กับความคิด ต่อสู้กับอัตตาตนเองอยู่เนี่ย มันมีการต่อสู้ มีความขัดแย้งอยู่บ้าง จนคุณรู้สึกว่าช่วงเนี้ยฉันอยากจะอยู่คนเดียว ฉันอยากจะปลีกวิเวก ฉันอยากแบบอยู่กับภายใน ทำงานภายใน หรือ เอ่อ soul searching กับบางสิ่งบางอย่าง soul searching ก็คือการตามหา เอ่อ จุดประสงค์ของจิตวิญญาณ life purpose ก็ได้ จุดประสงค์ของชีวิต หรืออะไรต่างๆนะคะ เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาของการตระหนักรู้ เฟิร์สรู้สึกว่าคุณเนี่ยมีแสงสว่างคอยนำทางอยู่เสมอ เนี่ยเห็นไหม มันมีเนี่ยเส้นสายที่เชื่อมกับดวงดาว เส้นสายที่เชื่อมกับพลังงานจักรวาลอยู่นะคะ แล้วก็ใบนี้ Hierophant มาอีกนะคะ คุณ เอ่อ มันจะเหมือนเป็นช่วงเวลาของความก้าวหน้า อืม ณ ต่อจากเนี้ย ถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมฉันรู้สึกโดดเดี่ยวจัง เอ่อ รู้สึกว่าเหงาจัง รู้สึกแบบ มันเพื่อนๆหรืออะไรเงี้ยเริ่มแบบ เฟดกันออกไปอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดามากๆ เพราะว่าคุณกำลังเข้าสู่ช่วงของการแบบตระหนักรู้กับบางสิ่งบางอย่างในปัจจุบัน เหตุการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้น หลายๆคนถ้ายังติดอยู่กับแบบเดวิลใช่ไหม อัตตาหรืออะไรใดๆก็ตาม หรือกิเลสหรืออะไรเงี้ย มันกำลังหลง กิเลสมันก็แปลไปได้หลายแบบอย่างมากๆ เกี่ยวกับออก dark ๆ เกี่ยวกับแบบเทาๆหรืองี้ก็ได้นะคะ มันได้หมดเลย หรือแบบใกล้ๆก็ที่สุดก็คือน่าจะเป็นเรื่องของการที่เราไปติดกับ วัตถุทางโลกมากจนเกินไป เออ ติดกับความคิดก็ได้ แต่จากภาพเนาะ มัน ถ้าเฟิร์สดูจากภาพเนาะ น่าจะเป็นเรื่องของความคิด การโดนควบคุม การโดนควบคุมเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของความคิดอย่างเดียว อืม มันเฟิร์ส เฟิร์ส เออ เขาเรียกอะไร มันตีความไปได้หลายอย่าง ก็คือการควบคุมทางเรื่องของการเงิน หรืออะไรต่างๆ หรือสังคม หรืออะไรเงี้ย ที่แบบเรื่องของวัตถุนะ วัตถุทางโลก เราเหมือนแบบไปยึดติดตรงนั้นมากจนเกินไปอ่ะ อืม บางทีมันอาจจะแบบเหมือนคุณกำลังจะโดนดึงให้กลับมาแบบสู่ความสมดุลหรือสู่ตรงกลางนะคะ เพื่อปรับ ปรับ balance นะคะ ประมาณนี้ อ่ะ โอเค Energy ประมาณนี้ แต่ Energy โอเคมากๆทุกคน ต่อไปนะคะ เรามาดูกันว่า อ่า อะไรนะ รางวัลสุดพิเศษสำหรับคุณนี้คืออะไรนะคะ เฟิร์สจะใช้เป็นไพ่สำหรับนี้ละกัน ฝากก่อน เจแอนนาของเรานั่นเอง รางวัลสุดพิเศษสำหรับคุณคืออะไรบ้างคะ รางวัลสุดพิเศษสำหรับคุณคืออะไรบ้าง ใบแรกค่ะ โอ้ Hierophant มาอีกแล้ว พรที่คุณกำลังจะได้รับ สิ่งที่คุณขอไป สิ่งที่คุณ มีเขาเรียกอะไร สิ่งที่คุณปรารถนากำลังจะสมหวัง อืม หนึ่งเลยเนี่ย มาจากแบบพลังงานของ ดี วาย ดี วาย Support แล้วก็ Nine of Wands รางวัลสุดพิเศษที่คุณกำลังจะได้รับ King of Swords แล้วก็ The Hangman แล้วก็ Nine of Cups โอ้โห มีแต่ไพ่บุคคล โอ้โห เหมือนไพ่แกล้งกัน ห้าเหรียญ แล้วก็เรื่องของ The Wheel of Fortune อู้ Turning Point Four of Wands และ เจ็ดไม้เท้า ใต้สำรับเป็นหนึ่งไม้เท้า เอ้ย เด็กถือไม้เท้านะคะ โอเค รางวัลสุดพิเศษสำหรับคุณ เฟิร์นไม่รู้ว่ามีเกี่ยวอะไรกับบุคคลไหม อาจจะแบบช่วงนี้คุณอาจจะได้เจอพบปะกับผู้คนที่แบบสำคัญสำคัญในชีวิตของคุณก็ได้ หรือว่ามีอิทธิพลบางอย่างที่จะมาช่วยมา support ตัวคุณ อันนี้ค่อนข้างเจาะจงมากเลย แล้วไพ่บุคคลมาเนี่ย เฟิร์สแบบ เฟิร์ส เขาเรียกอะไรอ่ะ มันยากมากเลยนะ แบบว่าที่จะอ่านออกมา เออ แต่เมื่อกี้มันเด้งขึ้นมาเองว่า อาจจะเป็นตัวบุคคลที่เหมือนเข้ามามีอิทธิพลกับบางสิ่งบางอย่างในชีวิตคุณ หรือว่าเรื่องราวในชีวิตหรือมา support อืม เหมือนเนี่ย เออ อาจจะเป็นแบบ เป็นการเชื่อมต่อ อืม เป็นการเชื่อมต่อที่เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นการเชื่อมต่อ เอ่อ กับพลังงาน ดีวาย อ่ะ อืม เหมือน เหมือน เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม ไม่สามารถช่วยเราแบบตรงๆได้ ก็อาจจะส่งคนมาอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีเรื่องของการตระหนักรู้ การที่มีช่วงหนึ่งที่ เอ่อ คุณได้กลับมาไต่ตรองหรือว่าหยุดพักหยุดนิ่งอ่ะ เพื่อไต่ตรองบางสิ่งบางอย่าง คุณจะตระหนักรู้ในสิ่งสิ่งนั้น หรือตกตะกอนกับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็มีการปลดล็อกบางพลังงาน มีการปลดล็อกเรื่องของความ เรื่องของการเงิน อะไรหนี้สินต่างๆที่มีอยู่ค้างอยู่ติดอยู่ จะมีความคล่องตัวมากขึ้น เพราะว่ากงล้อโชคชะตามาแล้ว กงล้อโชคชะตาก็คือ turning point เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตนะคะ เนี่ยมันจะหมุนไปทางไหนรู้ไหม จากคนที่จากเนี่ย จากห้าเหรียญใช่ไหม จากห้าเหรียญคือความขาดแคลน คือมีปัญหาทางการเงิน หมุนไปไหน หมุนไปที่สี่ไม้เท้า คือความมั่นคง ทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่ม เห็นชัดมากขึ้น อืม จะเห็นภาพชัดมากขึ้น จะมีทางออกมากขึ้น จะเป็นรากเป็นฐานมากขึ้น มั่นคงมากขึ้น อุปสรรคต่างๆเนี่ย พอคุณมีจุดยืนนะ ไม่มีอะไรสามารถทำอะไรคุณได้แล้วต่อจากนี้ไป อะไรที่เข้ามา เออ หรือว่าที่คุณคิดว่ามันเป็นบททดสอบ คุณจะผ่านได้ง่ายๆเลย ด้วยสติปัญญาของคุณเองนะคะ หนึ่งเลยเนี่ย มาจากตัวช่วยต่างๆที่เป็นบุคคล หรือเป็นศักยภาพในตัวคุณนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเฟิร์สจะบอกแต่ละคนเนาะเป็นยังไง เนี่ย หนึ่งเลย เอ่อ ไพ่ไม้ ไพ่บุคคลที่เป็นไม้ เขาก็จะมีความมุ่งมั่น มีความทะเยอทะยาน มีไฟในการทำงานนะคะ ในเก่งในเรื่องของการทำงาน ปรับตัวเก่ง ปรับตัวง่าย แล้วก็ส่วน King of Swords เนี่ยจะเป็นคนที่เด็ดขาด เด็ดเดี่ยว ตัดสินใจแบบฉับฉับฉับ อืม แล้วก็เรื่องการสื่อสารเนี่ยเป๊ะ อืม นะคะ เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณด้วย จะมีความเข้าถึงเรื่องจิตวิญญาณ เข้าใจในเรื่องของจิตวิญญาณ และอีกหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของ เอ่อ Nine of Cups ก็เป็น Knight of Cups ก็จะเป็นเรื่องของความเห็นอกเห็นใจ เป็นคนที่เหมือนเข้ามา support บางสิ่งบางอย่าง ให้คำแนะนำก็ได้ หรือว่ามาแบบส่งกำลังใจให้กับคุณก็ได้นะคะอ่ะใต้สำหรับเราเป็น point สำคัญเลยก็คือเรื่องของอะไรใหม่ๆ ใครที่มี plan เริ่มต้นงานใหม่ หรือจะไปเรียนอะไรก็ตาม สิ่งสิ่งนั้นแหละจะนำพาคุณสู่เส้นทางที่ใช่ของคุณอืมคุณอาจจะมีการแบบมี plan ที่จะออกจากงานเดิมเพื่อที่จะมาทำในสิ่งที่ตนเองชอบหรือสนใจหรือมี passion กับมันนะคะเนี่ยสิ่งสิ่งนี้แหละจะนำพาให้คุณแบบเข้าสู่เส้นทางที่ใช่ เข้าสู่เส้นทางที่คุณจะมีความสุขกับมัน แล้วก็เออเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะ flow มากขึ้นกับชีวิต ชีวิตคุณจะ flow มากขึ้น แล้วก็โฟรู้สึกถึงความอิสระมากขึ้น อืม อิสระมากขึ้น อิสระจากข้อจำกัดของชีวิต เมื่อไหร่ที่แบบกล้าตัดสินใจหรือกล้าหัก กล้าออกจากข้อจำกัดที่เรามีอ่ะ อืม เนี่ย มันอาจจะมีเซอร์ไพรส์บางอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณก็ได้นะคะ ประมาณนี้เลย อ่ะ ต่อไปนะคะเฟิร์สจะเปิดเป็นไพ่ คำแนะนำจาก Oracle กัน ขอเก็บไพ่ก่อนนะคะไพ่ Oracle อยากจะแนะนำอะไรกับทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้บ้างคะ อาจจะมีซื้อซาซื้อซาทั้งคลิปนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนจะรำคาญหรือเปล่าไพ่อยากบอกอะไรกับทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้บ้างคะใบแรก ใบที่สอง แล้วก็ใบที่สาม Practice Tenderness ขอหกใบแล้วกัน Keep the faith Establish priority Hold the connection โอเค สักครู่นะคะ ยี่สิบสอง ยี่สิบเจ็ด อ่า โอเค เหมือนไพ่กำลังจะบอกว่านี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาห่อเหี่ยว สมมติว่าใครก็ตามที่มี energy ที่แบบห่อเหี่ยวหรือ drop ลงในช่วงนี้นะคะ เหมือนแบบค่อยๆปลุก energy ขึ้นมา อืม แล้วก็เรื่องของอันนี้ Keep the Faith น่าจะเป็นความศรัทธา ศรัทธาอันแรงกล้า คุณไม่ได้เดินทางคนเดียวนะ อู้ คุณได้รับการ support อยู่เสมอจากไพ่ใบนี้ แล้วก็ ยี่สิบแปด Hold the Connection การค้นพบความจริงในตัวตนของคุณ อืม เหมือนการเชื่อมต่อกับตัวตนภายในอ่ะ เหมือนก่อนหน้านี้คุณอาจจะสนใจแต่ภายนอกใช่ไหม จนลืมใส่ใจภายในของตนเอง ณ วันนี้ อืม เหมือนการที่แบบเหมือนคุณจะต้องกลับมาทำงานภายในเพื่อค้นพบบางสิ่งบางอย่างในตัวคุณ ค้นพบพรสวรรค์หรือศักยภาพก็ได้ เหมือนไพ่หนึ่งไม้เท้า มันเชื่อมต่อกับหนึ่งไม้เท้าเมื่อกี้เลย เอ้ย เด็กถือไม้เท้าเมื่อกี้เลย มันเป็นการที่แบบการอ่าสมมติว่าเราไม่รู้ใช่ไหมว่าพรสวรรค์เราคืออะไรเงี้ย เราจะต้องนำตัวเราเนี่ยแหละไปหาโอกาสนั้นๆ ไปหาพรสวรรค์ของเราให้เจอ แล้วสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้ เพราะว่าคุณเป็นผู้สร้างนะคะ แล้วก็ เอ่ เลขสี่ หมายเลขสี่ establish กำหนดลำดับความสำคัญ อืม อะไรมาก่อนมาหลัง อันนี้น่าจะเป็น อันนี้น่าจะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ ส่วน สามสิบสอง practice tenderness ยืดหยุ่นกับตนเอง ให้เวลากับตนเองบ้าง เหมือนแบบอย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไปนะคะ โอเค แล้วก็ขอปิดท้ายด้วยไพ่ข้อความจาก Angel Angel มีข้อความอะไรที่อยากจะบอกคุณบ้างคะ Angel มีข้อความอะไรที่อยากจะบอกคุณบ้างคะไปแรก สองสองแปดแปด รักตัวเองให้มากกว่านี้ หกหก ยังไงเธอก็ต้องทำสิ่งนี้ หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปด จงอดทนให้ได้ อู้ ถ้าอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากในช่วงนี้ค่ะ เหมือนจงเข้มแข็งไว้แล้วก็อดทนไว้นะคะ แล้วก็วางใจเชื่อมั่น เพราะยังไงคุณก็จะผ่านไปได้แน่นอน เก้าเก้าเก้า ช้าแต่ชัวร์ เป็นไงล่ะ แปดหนึ่ง ใส่ใจมันให้มากกว่านี้ เจ็ดเจ็ดเจ็ด มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเอง สี่ศูนย์สี่ศูนย์ มันไม่จริงเลย สองสองห้าห้า จงขอให้เราช่วยสิ หนึ่ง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  คำตอบคือใช่ และ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ สุดท้ายค่ะ ไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมอีกต่อไป อืม เราจะไม่สามารถยึดติดอะไรให้แบบสิ่งสิ่งนี้มันเหมือนเดิมได้ตลอด มันจะมีการแปลเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ใจเราใจคนก็เช่นกัน เหมือนเราพอเราเริ่มทำความเข้าใจตนเองใช่ไหม เราก็รู้ว่าเนี่ยแต่ละวันวันหนึ่งเราเนี่ยแปรปรวนไปหมด อารมณ์เนี่ยเดี๋ยวก็ขึ้น เดี๋ยวก็ลง เดี๋ยวก็นู่น เดี๋ยวก็นี่ เดี๋ยวก็น้อย เดี๋ยวก็นั่น เดี๋ยวก็โน้นไปหมด เต็มไปหมดใช่ไหม เนี่ยแหละ เหมือนเขากำลังจะสื่อว่าเนี่ยมันคือธรรมชาติ ทำให้เราเข้าใจสิ่งรอบข้าง ทำให้เราเข้าใจสิ่งต่างๆ เข้าใจสรรพสิ่งด้วยว่าเนี่ยทุกสิ่งมันแปรเปลี่ยน มันมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันแปรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ มันไม่มีอะไรแน่นอน และไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมอีกต่อไป อืม ประมาณนี้นะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ บ๊ายบาย